ขอเสียงดังๆเลยต้อนรับนักแสดงรุ่นใหม่นะครับปรบมือต้อนรับเฟรนและเดนิส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญเลยฮะเชิญตรงกลางเลยนี่เอาล่ะก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันแนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆชาวแพรวหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะเดนิสเจลินชาค่ะ
สวัสดีครับ Friend Peerakrit ครับ
เอ๊ะพวกเธอทำไมเสียงผู้ชายมันดังกว่าผู้หญิงล่ะครับ ดูไม่ค่อยเท่าเทียมเลยนะแม่ ต้องบอกว่าน้องเฟรนเนี่ยปีที่แล้วก็มาด้วยใช่ไหมครับมาออกบูธใช่ไหม
ใช่ครับ มีโอกาสมาออกบูธอยู่วันหนึ่งแล้วก็ขึ้นมา ตอนนั้นเหมือนมีประมูลเป็นเอา art toy มาประมูลด้วย ก็ ไปเอาเงินไปทำบุญต่อ
แสดงว่าได้กลับมาอีกปีกับงาน Praew Charity ของเรา
ใช่ครับ
บรรยากาศระหว่างปีที่แล้วกับปีนี้มันเป็นยังไงบ้างแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างฮะ
ก็ได้เห็นทุกๆคนที่อยากที่จะมาทำบุญมาร่วมบริจาคกัน แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งครับผมแบบวันนี้คึกคืนมากเลย
แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ออกบูธแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่ามาเจอแฟนๆอย่างเต็มที่เลยปีนี้นะฮะเดนิสล่ะครับปีนี้มาปีแรกเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มางานของ Praew Charity ค่ะจริงๆก็เคยร่วมงานอื่นๆแต่ว่าของ Charity นี่ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของเราในวันนี้แฟนๆที่มาบรรยากาศงาน
ก็ <laughs> ดีค่ะดีใจคนมากันเยอะเลยแล้วก็ดีใจที่เหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการพูดถึงเรื่องการทำบุญด้วยเนาะ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็มาฉลองวันเกิดให้กับแพรวด้วยปีนี้ 46 ปีแล้ว เกิดหรือยังครับสองคน
อาจจะยัง
<laughs> อาจจะ
อาจจะยังอาจจะยัง
ยังก่อนใช่ไหมตอนที่สมมติย้อนกลับไปเนี่ยตอนนี้แพรว 46 ปีแล้วเฟรนอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
<laughs> ปีนี้อายุ23ครับ
23อุ้ยครึ่งหนึ่งพอดีเลยอะ
ใช่หนึ่งครึ่งหนึ่งพอดี
ครึ่งหนึ่งพอดีเลยเราก็เรียกว่าโตมากับนิตยสารแพรวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เดนิสครับปีนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
18ค่ะ
โอ้18เองเหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหยังเด็กมากๆเลยแต่ว่ารู้จักใช่ไหมนิตยสารแพรว
ค่ะ รู้จักค่ะรู้จักอยู่แล้วเพราะเขาก็แบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วเราก็ต้องเคยเห็นมาบ้างค่ะ
เห็นตามแบบหน้าปกต่างๆยิ่งทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่
คอนเทนต์ออนไลน์ก็เยอะด้วยของแพรวนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วปีนี้คอนเซปต์ของเรานะครับ growing together เติบโตไปด้วยกันนะครับก็เลยอยากให้ทั้งเฟรนแล้วก็เดนิสเนี่ยเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาหน่อยที่เรามีการเรียนรู้มาจากช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะแบบในการทำงานต่างๆนานาอะไรเงี้ยพอจะแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ว่าเราเติบโตยังไงบ้าง
ได้ครับก็แชร์เป็นเรื่องของการทำงานแล้วกัน
อืม
ใน วงการนักแสดงเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสเล่นหนัง
ครับ
เนาะแล้วก็เราตอนแรกที่เราเล่นนะครับเราก็จะยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กยังมีความที่เป็นเด็กที่ยังต้องเรียนรู้อยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆนักแสดงที่มากฝีมือ
ครับ
เจอกับทีมงานที่เขาคอยสอนผู้กำกับผู้จัดต่างๆที่เขาแบบเอ็นดูเราใจดีกับเราคอยสอนช่วย
อืม อืม
groom เราให้เติบโตขึ้นมาให้เราได้เป็น มีทักษะมากขึ้นมีความสามารถมากขึ้นครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้จากกองละครกองหนังมากๆเลยครับ
เห็นถ้าเกิดว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบเท้าเข้าไปกองละครจนวันนี้เนี่ยเราก็สั่งสมประสบการณ์มาพอสมควรใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะยังไม่มากแต่ก็พอสมควรครับ
ก็มีบ้างต้องมีของบ้างทีนี้เฟรนคิดว่า
ครับ
อะไรที่เป็นการเติบโตที่มันก้าวกระโดดของเรา
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการวางตัว
อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตอนแรกๆที่เราเข้าไปเราก็จะเป็นเด็กเนาะเราก็จะ
อ่า
ไม่กล้าทำอะไรเราจะรู้สึกกลัวๆตลอดเวลาแต่ว่า
ครับ
พอเราได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาคอยสอนเราเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการอยู่ในกองวิธีการอยู่ร่วมกับคนอื่นคือเราไม่ได้ไปก้าวร้าวกับเขาแต่ว่าเราก็คือสามารถพูดคุยกันได้ไม่ต้องกลัวตลอดเวลาอะไรแบบนั้นฮะ
อืม อาจจะมี feel สามารถหยอกล้อด้วยกันได้แบบ
ใช่
make friend ให้มัน friendly ใช่ไหมให้ไวท์มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ใช่
เดนิสนะครับผมตอนนี้เข้าวงการมากี่ปีแล้ว
ก็จริงๆ <laughs>
<laughs> เท่าไหร่นะฮะเฟรนบอกเท่าไหร่นะ
20 ปี
20 ปี
ยังอาจจะยังจริงๆเริ่มทำงานตั้งแต่10ขวบแล้วค่ะใช่ก็แบบถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่10ขวบแล้วคือเราก็แบบเหมือนเราเริ่มทำงานไว
10ขวบนะ อ่า อืม
มากๆเพราะว่าเรารู้เป้าหมายตัวเองไวด้วย
ครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าก็สั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเราก็ได้รับโอกาสหลายๆอย่างจากผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็ รู้สึกว่าก็โตโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โตขึ้นเรื่อยๆ พี่ก็รู้สึกโตขึ้นทุกวันเหมือนกันโดยเฉพาะตีนการู้สึกมันชัดขึ้นทุกวันทุกวันยังไงก็ไม่รู้ฮะ
ใช่ ยังดูหน้าเด็กอยู่
<laughs> โอ้แม่
วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยเดียวกันนี่เราวัยเดียวกัน
วัยรุ่น
วัยเดียวกันเลย
วัยเดียวกัน
ใช่
คือ 30กว่าเท่ากันหมด
ใช่
เออ เป็น20 กว่าแล้วกัน
<laughs> ทีนี้เดนิสคิดว่าตัวเองเนี่ยเติบโตในด้านไหนมากที่สุดครับสำหรับการทำงานในวงการมา8 ปีเนี่ย
คิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องการทำงานของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราดูมีวุฒิภาวะไวกว่าเพื่อนในวัยเดียวๆกัน
อืม อ่า
เพราะว่าเราเริ่มทำงานไวเราต้องมีความรับผิดชอบเยอะมากๆแบบ
อืม
ทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบใช่ไหมฮะ
ใช่แบบคนจะตกใจนิดนึงเวลาบอกว่าเรายังแบบอายุน้อยอยู่อะไรเงี้ย
เออแต่คือเราดูแบบโอ้ยดูโตเลยอะไรแบบนี้ดูแบบมีความรับผิดชอบก็เลยดูแบบ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะ
เหมือนมากกว่าอายุจริง
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องทำงานมันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากๆอยู่แล้วค่ะใช่
ๆเออ อ่าแล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ย เดี๋ยวจะมีผลงานเร็วๆนี้ออกมาร่วมกันด้วย ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ไหมฮะเป็นภาพยนตร์ที่แฟนๆทั่วประเทศเลยเนี่ยหรือคนไทยทั่วโลกเขาติดตามกันอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะใช่
ครับ
เรื่องอะไรครับด้านล่างเรื่องอะไรเอ่ย ฮะ ที่ได้ยินตอบดังๆเลยได้ยินเมื่อกี้ได้ยินแล้ว ธี่หยด 3 ใช่ไหม
ใช่ที่อยู่สามใช่
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ในการทำงานด้วยกัน
ก็เป็นภาค 3 แล้วที่เราได้เจอกันก็
ครับ
happy ครับ happy ทุกครั้งที่ได้เจอได้ทำงานร่วมกับกองธี่หยด เพราะว่าเป็นกองที่น่ารักมากๆ
อืม
อย่างที่บอกว่าพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนเขาตั้งใจทำงานมาก แล้วก็
ครับ
ทุกคนก็ enjoy กับเราเนาะในการที่ทำงานทั้งทีมนักแสดงเองพี่น้องเองหรือว่า
เออ
ทีมเบื้องหลังเองก็ตามใช่ก็ดีใจมากครับ
เออ อะไรคือสิ่งที่มันท้าทายความสามารถที่สุดในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ของทั้งสองคนเลย
ก็จริงๆมันก็ท้าทายตั้งแต่ภาคแรกแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
เราทั้งคู่เลยด้วยที่ยังไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนก็เป็นครั้งแรก
ครับ
ก็การเล่นภาพยนตร์กับละครมันก็ต่างกันพอสมควรเราก็ต้องปรับตัวกันเยอะมากๆแล้วก็จนภาคสองภาคสามอ่ะมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยาก <laughs> ยากขึ้นมาก
<laughs> แทนที่มันจะง่ายมันกลับยากขึ้นใช่ไหม
ใช่ยากขึ้นแบบ
เออ
ซีนแต่ละซีนการถ่ายทำคือมันโหดมาก
อืมอืม
แบบที่ทุกคนเห็นในเรื่องว่ามันโหดแล้วคือของจริงมันเหนื่อยกว่านั้นเยอะมากเลยค่ะใช่
มันเหนื่อยยังไงพออธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมในการถ่ายทำแบบเบื้องหลังที่เราแบบไม่เห็นกันเลยอะฮะ
ก็แบบบางทีเราถ่าย6 โมงเย็นถึง6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ่ายทั้งคืนเลยหรือว่าบางซีนต้องที่ต้องอยู่ในน้ำเราก็อยู่ในน้ำกันนานมากๆแบบ4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ในน้ำแบบต่อเนื่อง 4-5 ชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ก็มี
ใช่ครับ ก็จะมีอย่างภาคล่าสุดภาค 3เนี่ยที่ตัวอย่างที่ทุกคนได้ดูกันไปแล้วก็จะมีเห็นว่ามีเราอยู่ใต้น้ำด้วย
เออ ครับ อืม
แล้วก็จะมีการถ่ายใต้น้ำมีการถ่ายในแม่น้ำจริง ๆ ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในแต่ละซีนครับผมในการถ่ายทำ
ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วด้วย
ใช่ครับเข้าวันที่
ใช่ค่ะ
1 ตุลานี้
1 ตุลานี้แล้วได้ดูกันแน่นอนนะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าทั้งสองคนมีการทำพอดแคสต์ซึ่งกันด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อใช่ค่ะ
เออชื่อช่องว่าอะไรครับ
ชื่อช่องว่าเฮียกู๊ดค่ะเฮียกู๊ดแบบเฮียกู๊ด
เฮียแบบว่าได้ยินกู๊ด
ใช่
ใช่
ที่แปลว่าดี
ใช่
ใช่
ได้ยินดีคอนเซปต์ของช่องเนี่ยมันมาจากอะไร
อ่า <laughs> ก็ยินดีไงได้ยินดีแบบเสียงดีๆ
อ่า
อะไรแบบอะไรดีๆใช่
อ่า
ใช่แล้ว
โอเค
ครับผม
แต่เราทำกันสามคนค่ะก็มีพี่จูเนียร์พี่เฟย์แล้วก็หนูใช่
ฮะ ใครเป็นคนริเริ่มอยากจะทำช่องพอดแคสต์นี้ขึ้นมา
ก็อยู่ๆ
ร่วมกันเนาะ
เอออยู่เราก็พูดขึ้นมาว่าเวลาเราคุยกันเรารู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยอยากให้คนอื่นได้มาฟังสิ่งที่เราคุยกันแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
ก็จะมีคอนเทนต์ที่เราจะช่วยกันคิดตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็
ความถี่ในการออกเนี่ยออกบ่อยแค่ไหน
พยายาม
เออ
ให้เป็นอาทิตย์ละครั้ง นะฮะตอนนี้
อ่า ครับ
นะครับซึ่งก็ไปติดตามกันได้ครับตอนนี้กำลังค่อยๆปั้น ช่องปั้นรายการขึ้นมาอยู่ก็ฝากทุกคนไป follow ไปดูกันได้ครับผม
ช่อง Here Good
ครับ
นะครับผมทีนี้พี่เชื่อว่าตั้งแต่ทำงานมานะครับ ทั้งสองคนเนี่ยน่าจะมีทริคส่วนตัวที่จะเป็นการพัฒนาตัวเองให้แบบดีขึ้นให้มันเติบโตแบบก้าวกระโดดแชร์ให้ฟังหน่อยว่าทริคของแต่ละคนเนี่ยมันคือยังไงบ้างเราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างครับผมใครก่อนดี
ทริคส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ทริคส่วนตัว
ถ้าเป็นยกตัวอย่างเป็นบางเรื่องแล้วกันคิดว่ามี ทริคในส่วนของ รู้สึกว่ามันคงจะเป็นเรื่องของการมีวินัย
อ่า
กับตัวเองการที่เราไม่อ่อนไม่หย่อนอะไรให้ตัวเองเลยเช่น
ครับ
สมมุติว่าเราจะออกกำลังกายเราจะบิ้วหุ่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะ
อืม
มีเวลาเราก็จะไปฟิตเนสตลอดในช่วงที่เรา on project อยู่ที่
อ่า
เราต้องใช้ มีหุ่นที่บึกขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะไปฟิตเนสไป cardio ไปต่างๆอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการมีวินัยที่ทำให้เราจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็
อืม
มุ่งไปสู่เป้าหมายเราได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังฟิตหุ่นอยู่
ตอนนี้ก็ตามเวลาที่ว่างครับ
<laughs> ว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้น
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เดินสายเนี่ยแหละครับโปรโมทภาพยนตร์
อ่า
ใช่เพราะว่าใกล้จะเข้าโรงแล้ว
โอเคแล้วเป้าหมายของเราในการเข้าฟิตเนสเนี่ยเพื่ออยากจะมีซิกแพคหรือว่ายังไงฮะอยากจะบิวซิกแพคไหมตอนนี้เป็นเทรนด์มากเลย
ก็พอมีกันบ้าง
เออ
แต่ว่า หลักๆของการเข้าฟิตเนสในตอนนั้นคือเหมือนกับว่า ในภาพยนตร์นะฮะเราจะต้องโตขึ้นมา
ฮะ อืม
จากภาคที่แล้วเพราะงั้นเราก็ต้องบิวให้เรามีความที่มันโตขึ้นเป็นหนุ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเข้าสู่โปรเจกต์นั้น
อือฮึ อ๋อโอเคเป็นการทำการบ้านเตรียมตัวในการทำงานด้วย
ใช่ ใช่ครับ
โอเคเดนิสนะครับมี trick ดีๆอะไรมาแชร์ให้ฟังหน่อยไหมวันนี้
ทริคเหรอคะ
เออเคล็ดลับ
น่าจะเป็นเรื่องความมั่นใจในตัวเองหรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองละกันค่ะคิดว่ามันไม่ใช่แค่อาชีพนักแสดงอย่างเดียวที่เราต้องมีสิ่งนี้จริงๆทุกอาชีพเราก็ควรจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพราะว่าทุกวันอ่ะเราจะเจอคอมเมนต์เยอะมากๆอย่างนักแสดงก็คือคอมเมนต์ในโลกออนไลน์เยอะมากหรือว่า
อืม ครับ อ่า
เราทำงานในออฟฟิศเราก็ต้องมีคอมเมนต์จากทั้งเพื่อนร่วมงานหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่า
อืม อืม
เชื่อมั่นในตัวเองว่าแบบสิ่งที่คนอื่นพูดอะอย่าให้มันมามีผลกระทบกับชีวิตเรามากแต่ว่าถ้าเขาพูดแล้วมันดีก็เอาไปปรับใช้ได้แต่ว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองแบบว่าอย่าลดกำลังใจตัวเองไปอะไรเงี้ย
อืม แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราไปอ่านเจอคอมเมนต์ที่มันเป็นแบบ negative comment อย่างเงี้ยเรามีการจัดการกับตัวเองยังไงบ้างกับคอมเมนต์เหล่านั้นเราทำกับมันยังไงฮะ
คือถ้าเป็นคอมเมนต์ที่แบบสักแต่ว่าจะด่าเฉยๆอะค่ะแบบว่า
เออแบบพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
แบบไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าไม่ได้รู้สึกอะไรมากค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออ อืมอืม อืม
ก็ปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเฟรนด์ล่ะครับถ้าเกิดเจอคอมเมนต์แบบเป็นในทางที่เป็นเชิงลบอ่ะมันทำให้เราหมดกำลังใจหรือแบบท้อบ้างไหม
คิดว่าก็คงมีกันบ้างที่ว่าจะเสียใจแต่ว่าก็คิดว่าเราต้อง
เออ
ถอดจากตรงนั้นมาว่าเขาต้องการจะพูดเรื่องอะไร อย่างที่เดย์บอกว่า
ฮะ
ถ้าสมมติว่าเป็นแค่การที่เป็น hate speech เฉยๆแค่ต้องการที่จะคอมเมนต์ในสิ่งที่มันก็เป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องปล่อยไป
เออ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันดีกับเรานะ
อืม
ซึ่งก็มีครับในการที่คอมเมนต์ในโลกออนไลน์ มันก็มีสิ่งที่เฮ้ยอันนี้เราก็ไม่ได้นึกถึงเลย เพราะงั้นก็คิดว่าสิ่งอย่างเงี้ยก็เอามาปรับใช้ได้
ครับ
คิดว่าเอาให้มันเป็นเหมือนเชื้อไฟในการที่เติมไฟให้การทำงานของเราต่อไปดีกว่า
อ่าโอเคโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเขาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยเดนิสสวยจังเลยอย่างเงี้ยเดนิสตอบเขาว่ายังไงดี
ใช่
ก็ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยอมน้อมรับแต่โดยดีเลยใช่ไหม
<laughs> น้อมรับเขาชมอะไรดีๆเราก็ต้องรับไว้
เอออะไรดีๆก็รับไว้นะครับผมอย่างที่ทราบกันนะครับวันนี้เราก็มาระดมทุนนะครับให้กับโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับสภากาชาดไทยแล้วก็องค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ทั้งคู่เนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วอยากให้ชวนแฟนๆมาทำบุญกับPraew Charity ของเรา 2025 หน่อยได้ไหมครับในปีนี้เชิญเลยครับ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีโอกาสมาที่นี่แล้วนะครับ นอกจากจะได้มารับความบันเทิงจากแพรว Charity ในปีนี้นะฮะก็อยากเชิญชวนทุกคนร่วมทำบุญในโครงการทั้ง 2 โครงการเลยนะฮะทั้งสภากาชาดแล้วก็ยูนิเซฟนะครับเพื่อส่งมอบความสนุกความสุขไปต่อให้กับผู้อื่นนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับผมเดนิสครับ
ค่ะก็เราสองคนก็มาเป็นตัวแทนในวันนี้เนาะที่แบบว่าเชิญชวนทุกๆคนเพราะว่าทั้งสองโครงการเป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเชิญฝากผลงานเลยว่าตอนนี้เดี๋ยวมีอะไรสามารถติดตามได้บ้างครับผมเชิญเลยฮะ
ได้ครับก็อยากจะฝากนะครับกับ ธี่หยด3นะฮะเพราะว่าภาคนี้นะฮะจะเป็นภาคต่อความสนุกความหลอนความมันความทุกๆอย่างเลยเราจะมัดรวมกันที่ภาค3นะครับจะเป็นบทสรุปของจักรวาลนี้ธี่หยด3นะครับผม1ตุลาคมนี้ครับตอนนี้สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะครับผมซึ่งก็อยากจะฝากทุกคนไปดูกันเยอะๆครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆมากๆในภาคนี้ครับผมฝากด้วยครับ
อืม โอเคเดนิสครับ
ใช่ค่ะก็เหมือนกันก็ที่อสามก็ตอนนี้ก็จองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วถึงวันที่ 30 เลยก็คือเขามี มีไปทำบ้านของธี่หยดไว้ที่ Universal Studio สิงคโปร์ด้วย
อ๋อ จริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแบบเป็นสิ่งที่พวกเรารู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจมากๆแบบว่ามีบ้านผีสิงของคนไทยได้ไปจัดที่ Universal ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถ้าเกิดว่าซื้อตั๋วล่วงหน้าเนี่ยทุกคนก็จะได้ลุ้นไปบ้านผีสิงด้วย
โอ้โห โอ้โห อันนี้คือดีมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมี plan จะไปสิงคโปร์ Universal แวะไปได้เลย มีบ้านผีสิงธี่หยด
ใช่
3 ที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห ปังมาก ๆ นะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และนี่คือเฟรนด์กับเดนิสครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ